อันนี้เขาก็เอิ้นว่าหมี่ลายดอกไม้กับกระต่ายอันนี้สิเฮ็ดเป็นหมี่โอบเป็นหมี่หลายสีย้อมสองเที่ย นี่ทันได้ย้อมสิไปย้อม ย้อมสองเที่ยสิย้อมเที่ยแรกกับย้อมเที่ยที่สองเที่ยที่แรกเราสิย้อมสีใดเราก็เอาสีลง สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาโอบหมี่สู่เบิ่งมื้อนี้ก็ได้ มัดแล้วแล้วก็ไปย้อมเราสิย้อมสีใดเราก็ย้อมมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็เลยย้อมสีแดง ยายรัตมัดหมี่มัดหมี่ดอกไม้กับกระต่ายมื้อนี้ก็เลยสิ โอบเอาสีแดงโอบเอาดอกไม้กับกระต่าย หม้องกับหม้องใดเราสิโอบเราก็โอบเอาหม้องใดหม้องเราอยากให้มันเป็นสีแดงเราก็โอบไว้ โอบไปแล้วเราก็จั่งค่อยไปสิไปลงสีใดเราก็จั่งค่อยลง ที่แรกก็ย้อมเป็นสีขาว เป็นสีขาวมามัดแล้วแล้วก็มาย้อมสีแดง ย้อมสีแดงแล้วแล้วก็สิมาโอบไว้ เอิ้นว่าหมี่โอบ เราอยากให้มันหม้องใดเป็นสีแดงเราก็โอบหม้องหั้นแหละพี่น้อง อันนี้ก็คือการโอบหมี่พี่น้อง โอบหมี่เราสิย้อมสีใดเราก็โอบย้อมสีใดเราก็โอบย้อมได้หมด ผู้ใดมักสีใดก็ย้อมสีนั้น ย้อมแล้วแล้วก็มาโอบ มัดลายใดลายใดก็ โอบได้คือกันแล้วแต่ผู้สิอยากโอบ อันนี้ก็โอบแล้วพอดีพี่น้องอัน โอบนี้โอบนี้โอบโอบดอกโอบดอกโอบดอกโอบกระต่ายแล้วก็โอบนี่โอบนี่โอบนี่ หม้องใดหม้องมันเราจะให้เป็นสีแดงเราก็โอบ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 ไว้ โอบไว้ได้แล้วบัดนี้หม้องใดเราสิให้มันเป็นสีเขียว เราก็แกะออกบัดนี้แกะหม้องนี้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  หม้องนี้ใบมันนี่ กับหม้องนี้ก็สิให้มันเป็นสีเขียวตีนมัน ก็แล้วแต่บัดนี้แกะหม้องนี้กับหม้องนี้แล้วก็แล้ว เอาไปแช่น้ำ เอาไปแช่น้ำไว้แล้วเราก็สิไปย้อมหมดสีเขียว หม้องนี้ก็ออกมาเป็นสีเขียวพื้นสีแดงก็สิกลายเป็นสีดำ สีเม็ดมะขามก็ได้แล้วแต่มันสิเป็น ส่วนมากสิเป็นสีดำกันเนาะหมดสีเขียวแล้ว สีแดง ย้อมสองสีย้อมสีแดงแล้วก็ไปย้อมสีเขียว ก็แล้วแล้ว ก็จบการย้อมการโอบ